Kick.
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby.
สวัสดีครับกับล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยา by ช่างเกศนะครับวันนี้กับ Isuzu Mu-X นะครับ อ่าประมาณปี สองพันสิบสี่ นะครับตัวนี้ที่ระยะ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ เป็นรถของท่านผู้ใหญ่บอยนะครับจากหมู่แปดบ้านวังตาช้างนะครับโดยการแนะนำของบอสนะครับบอสตั้มนะครับ ก็วันนี้ก็ ทำการล้างแล้วนะครับหลังจากทำการล้างท่อร่วมไอดีนะครับเรามาชมสภาพด้านในกันนะครับว่า จะมีความใส ขนาดไหนนะครับ สภาพตรง คอทางเข้านะครับ ด้านปากของ ท่อร่วมไอดีนะครับ ขอปรับโฟกัสหน่อยนึงนะครับ สภาพด้านในนะครับ ภาพด้านในในแต่ละช่องนะครับ จะค่อยๆขยับให้ชมด้านในนะครับ สภาพด้านในนะครับ หลังจากทำการล้าง ไปปรับมุมโฟกัสก่อนครับ อ่า เลื่อนเล่นเร่งนะครับ ก็ทำการล้างแล้วนะครับ ตัวนี้ ตัว วาล์ว อี จี อาร์ นะครับ ทำการล้างแล้วเรียบร้อยนะครับ แล้วก็หล่อลื่น เรียบร้อยนะครับ สภาพช่องพอร์ตทางเข้า ไอ ดี นะครับ ด้านข้างฝาสูบนะครับ หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ นี่คือในแต่ละช่องนะครับ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์ นะครับ ช่างเกตนะครับ หรือฝากติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ช่อง YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ ท่านที่สนใจก็ทักติดต่อคิวเข้ามาก่อนนะครับ เดี๋ยวคิวชนกันเดี๋ยวจะมาแล้วเสียโอกาสนะครับ ขอบคุณมากครับ
Everybody shake it, baby. Everybody shake it, baby. Baby.